ใช้ เป็นวิธีการใช้ไมโครมิเตอร์นะคะ ไมโครมิเตอร์เครื่องมืออันนี้เนี่ยจะมีความละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร มันจะมีสเกลของการวัดเนี่ยอยู่ สาม สาม สเกลนะคะ สเกลแรกมันจะหมุน ห้าสิบ ช่อง จะเห็นเลขศูนย์กับเลข สี่สิบห้า นะคะ พอเราหมุนสเกลไป หนึ่ง รอบนะคะ เราจะเห็นเริ่มเห็นสเกลที่สอง เห็นเล็กๆนะคะ หมุนไป ห้าสิบ คือกลับมายังเลขศูนย์เหมือนเดิม เพราะมันยังมี ห้าสิบ ช่องนะคะ ตรงนี้หมายความว่าในหนึ่งรอบจะได้ระยะทาง ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ คือจุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ในกรณีที่ซึ่งเราจะเห็นสเกลที่สามนะคะ เห็นตัวเลขเล็กๆไหมคะ นะคะ เห็นตัวเล็กๆตรงส่วนนี้ อันนี้จะเป็นสเกลของหลักที่สาม เมื่อกี้เราได้แล้วหนึ่งรอบคือจุดศูนย์หนึ่ง สมมติว่ามันมีเศษเกินนะคะ เศษเกินให้มันตกนะคะ เราจะสังเกตว่าเข็มนี้สมมติว่ามาชนอยู่ที่เลขแปดนะคะ เลขแปด เห็นไหมคะ สเกลที่สิบมาตรงกับตรงที่เลขแปด เพราะฉะนั้นสเกล สเกลอันนี้จะอ่านได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด นั่นก็คือสามหลักนะคะ ตามหลักของมันก็คือว่ามันจะมีความละเอียดถึงขั้นไมโครนะคะ ก็คือจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยกตัวอย่างอันนี้จะอ่านได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด สามหลักนะคะ นี้เรามาลองมาวัดการวัด ไมโครมิเตอร์เราจะวัดกับ อุปกรณ์ที่ซึ่งมีขนาดเล็กมากนะคะ ขนาดเล็กมาก เราจะมีสามแบบนะคะ อันนี้เรามาลองวัด เส้นลวดซึ่งมี diameter เล็กมากนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้น